อ่าวันแรกนะครับ
วันแรก
วันนี้เท่าไหร่
สิบสี่
สิบสี่
อ้าวมาจับมาเนี่ย
อ่า
จับมาคนละอันคนละอันเนี่ยพี่โยนจับ สิบสี่อันนะ แล้วก็เดี๋ยวหาคนทากาวอันนี้ ทากาวเลย
กาวพี่ก็มี
ไม่ยินวางมาวางมา กี่กี่โมงแล้ว
ทากาวแล้วแปะนะครับ
เนี่ยทาแล้วแปะเลย มาล้วงมาคนละอันมา
มือไอ้โน้ตซะด้วย จับแล้ว
ศูนย์ไม่เกี่ยว
มือมือโน้ตเป็นไร
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เอาวงหนักๆแบ่งๆกันไปบ้างนะ
นี่
โอ้โห แต่ละวง
หนึ่งสอง
ไม่ใช่
ไม่ไม่เดี๋ยวไปจับหน้างานอีกทีนี่แค่แบ่งแบ่งวันเฉยๆนี่ไปเจรจามาเอาอาจารย์จับอันดิ
โอ้โห แต่ละวง เอาหนักๆออกไปบ้างดิ
กูจำเนียนวันแรกโอ้โหซ่า
จำเนียน
จะหมดแล้วเนี่ย
อ่ะจับมาอีกอันนึง
ไม่ไหว
เฮ้ย มันจะมันจะพอไหมเนี่ย
สาวๆมาลูกสาว
เขาจับวันแล้ว
มามาจับมาจับมาเอาน้องๆจับมาตรงนี้
จะร้องไห้แล้ว
อ่าจับมาเลย
จับไว้หวานได้ให้ร้อยหนึ่งเลย
ทำไมอ่ะ
จริงๆนะเนี่ยรวมตังค์ให้ร้อยนึงเลย
เออ
พันหนึ่งเดี๋ยว
ให้ห้าพันเลย
ทำไมจะได้เป็นวันวาเลนไทน์
เออ
โอ้โห
โอ้ยได้พันหนึ่งอ่ะ
พี่จับดิ
หนึ่งสองสาม
ใครจับได้ให้ห้าพันเลย
แปดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวจับใหม่
จริงไหมเนี่ย
เจ็ด
เฮ้ยอยากได้
แปด
แปดแล้วกี่วงมีสิบสี่
สิบสี่
โอ้เร็วๆดิ
ไอ้ผมจับเอง
อ่ะเก้า
ให้ร้อยหนึ่งเลยจะไปหวานได้
พันห้าพันเขาพูดเอง
จับได้วงตัวเอง
ห้าพันเขาพูดเองนะห้าพัน
หญิงจับอีกอันนึง
โอ้โหเฮ้ย
โอ้โหแล้ววงหนักมันก็มาอยู่วันสองกันหมดเลย
พี่โน้ต
อ่ะอร่อย
เฮ้ยได้วางกัน
เสียแล้ว
อร่อยอร่อยไปแล้ว
ฮะ ฮะที่มันเนี่ย
กดวันสอง
แปะแปะหมดกันแปะหมดกัน
วันที่สิบสี่ก็วันมาฆบูชา
เจอวงพี่ตัวเองเครียดเลย
กี่วงละ
ครบยัง
แล้วไอ้ตัวหนักก็อยู่นี่หมดเลย
เขาแกคนเดียวทำไมไม่จับให้เรา วันละกี่วง
เมื่อคืนบอกบอก
วันละกี่วง
สามสี่อะไรวะให้อร่อยไอลีกอินโนเวท
วันละกี่วงคะ
ไว้หวานเนเมตี้ยังลบแม่งลบกันหมด
นี่ครบยังอ่ะกี่กี่วงอ่ะ ใช้กี่วง
ให้กี่วง
สิบสี่เหรอ
มียี่สิบเก้าวงแล้วบ้างเถอะ
ไอ้น้องใจเย็นอย่าเพิ่งแป๊บนึง
ไว้หวานมาดิไว้หวานไม่มอง
เหล็กเหล็กเท่าไหร่พี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าสิบ
มาอาจารย์เอาไป
ๆ
พี่เบนซ์ขอ
ห้าพันเลยนะ
ที่ผมให้
ไว้หวาน
ที่ผมพาไปเลี้ยงอะไรก็ได้
ห้าพัน
ไว้หวาน
ผมเลี้ยงขาหมูเยอรมัน
ไว้หวาน
ห้าพัน
ล้วงมาล้วงมาล้วงมา
มีอะไรอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เพื่อนเขาเองแหละ
อ่ะล้วงมาไอ้น้องล้วงมา
ไม่ใช่ไอ้ไอเนี่ยไอ
อ่ะอ่ะอีกสองอัน มาใครจะล้วงแล้วอีกสองอันแล้ว
นี่วงอะไรอ่ะ
ไอ้ได้ไวหวานนะห้าพันใช่ไหม
อะไรครับ
พูดเองนะ ห้าพันนะยอมรับสิห้าพัน
ล้วงมาล้วงมาล้วงมา
เฮ้ยมามาทำอะไร
แล้วก็วง
โอ้
อะไรอ่ะอะไรปิดอะไร
แต่ละวง
ไอ้แน็กลงเองเลยนะ
เออเองได้ไหมนะ
ไม่มีหมด
อะไรอ่ะ
ไม่มีว่านเลย
พี่
รู้ตัวหนักทุกวันออกเลย
พี่ใส่หมาให้ผมปะเนี่ย
หนูชื่ออะไรคะ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เอ็ด สอง สามสี่ครบแล้ว
มี
แล้วกองทุ่มสามสิบสี่
นี่ต้องต้องเพิ่มวันให้เลยนะนายกเนี่ย วงเยอะเกินนะเจ้าที่เทศบาลก็รับให้ดูเลย
ทั้งหมดกี่วงแล้วคุณหมอ
ยี่สิบเก้า
พี่น้องที่สี่หมดอย่าง
หมดแล้วหมดแล้ว
ไว้ดิโอ้ลีลาจริง
มือสั่น
ด้าเหรอเร็วๆสิคะเราไปอยู่วันที่สองแล้วนะ
เดี๋ยวออมบอกเปิดช่องสามไปเลย
ไหน
เราต้องอยู่วันที่สองแล้วไม่ไรไม่ไรไม่ไร
สิบห้าวง
ไหนอยู่โหอยู่นี่
ไว้ไว้นี่เอายังเหรอ
โน้ต เอาลงมาโน้ต
วินย้ายวันย้ายวัน
เอาลง
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะคะ
พี่บอยย้ายวันได้
อ่ะที่เหลือ
นี่แหละมันแฟร์
ที่เหลือเรียงที่เหลือเรียงนี่ครับ
เรียงนี่เลย
ย้ายอะไร
ได้เห็นเลย
อ่า
เออเขาได้เห็นเลยว่านั่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่โอเคเอาแชร์ไปได้เลย
เย่
โอ้
อืม
โหอยู่
ที่เหลือครับ
อยู่กับวิวาเช่ด้วยเราวิวาเช่ด้วย
ลบหน่อย
อืม
ร้องไห้
ตายตายดูชื่อวงตาย
ก็มากับเบน
ตาย
วงใครวงใคร
ตาย
เฮ้ยช่วยเรียงหน่อยดิ
ตั้งเลยด้วย
พี่เบน
ออยลิกอะไรกับหัวด้วย
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาไปไว้อะไรสองเล่า
เลิฟอีทนี่นักร้อง
ไม่เอา อันนี้คือเรียงเรียงแล้วไอ้นี่เลยเหรอ
ไม่ไม่เลี้ยง
เดี๋ยวเขาไปจับอีกที
ไปจับอีกทีนึง
งั้นก็เอาไว้แรกเลยนะท่านเรียงอย่างนั้น
ไม่เอา
เรียงไว้ก่อนให้เขาเห็น
จะซูม
อืม
อ้าวโอเค
อันนี้
หนึ่ง
ตอบได้เลยถ่ายภาพนิ่ง
หนึ่ง